สวัสดีครับแฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 3:44 นาทีของวันที่ 2 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ฮะ คลิปนี้ เป็นคลิป วิดีโอ ที่ ป.ปลาต้องนั้นมาทำรายการอัดคลิปวิดีโอตอนดึกฮะ ค่อนสว่าง เพราะว่าเวลา ตอนวันนั้นอาจจะ ต้องไปทำงานในส่วนอื่นฮะ เพราะว่าช่วงนี้มีแฟนๆรายการนั้นส่ง รูปมาประเมินราคา ส่งความคิดเห็นมา ถามไถ่เรื่อง เหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ หลายๆชนิดหลายๆรูปแบบ ป.ปลาก็ต้องไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ไปประเมินราคาเหรียญให้กับแฟนๆรายการนะฮะคือ ช่วงนี้ ป.ปลาทำงานหนักนิดหนึ่งฮะ คลิปนี้ ป.ปลาจะมา รีวิว เหรียญที่ แฟนๆรายการผู้ติดตามเนี่ย สั่งจองสั่งซื้อเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ จะเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรา จะ พาแฟนๆรายการเนี่ยมาดูนะฮะ คือตั้งแต่ ช่อง ป.ปลาเนี่ยประกาศรับซื้อเหรียญครั้งแรกๆเลยฮะตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์มา เมื่อมีเหรียญเนี่ย ตามที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะเข้ามา มากพอสมควร ป.ปลาก็ได้ทำการประกาศขายออกอย่างที่แฟนๆรายการรู้นะฮะ วันนี้มีแฟนรายการ สั่งเข้ามาลูกค้าสั่งเข้ามาว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะก็เลยมาทำการรีวิวให้กับแฟนๆให้กับผู้ติดตาม ได้ดูได้ชมกันฮะ สำหรับ นักสะสม ท่านใดฮะที่ติดตามช่องของ ป.ปลาอยู่นั้น ต้องการเหรียญฮะ ต้องการเหรียญแบ่งปันไปจาก ป.ปลาเนี่ย ก็ โทรก็ไลน์มา ได้นะฮะไลน์มาถาม ป.ปลาดูนะฮะ แนะนำให้เข้ามาทางไลน์นะฮะเพราะว่า ระยะนี้รับโทรศัพท์ไม่ทันนะฮะเพราะว่าการโทรครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากครับฉะนั้นแนะนำถ้าเป็นไปได้นะฮะใครต้องการซื้อเหรียญหรือต้องการขายเหรียญเนี่ย แนะนำให้เข้ามาทางไลน์นะฮะ จะดีที่สุดก็คือการเข้ามาทางไลน์ ใครที่โทรเข้ามาฮะส่วนใหญ่แล้วระยะนี้ ป.ปลาจะไม่ได้รับโทรศัพท์เลยฮะ ฉะนั้นแนะนำนะฮะใคร อยากจะซื้อเหรียญอยากจะขายเหรียญ ถ้าเป็นไปได้แนะนำเข้ามา ทางไลน์นะฮะติดต่อมาทางไลน์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เช้านะฮะช่วงสายๆเนี่ยป.ปลาจะต้องไปส่งเหรียญให้กับลูกค้ามีเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งฮะ จองเหรียญมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแล้วก็ทำการซื้อขายกันเสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ป.ปลาก็จะไปส่งก็คือมี เจ้าแรกนะฮะเป็นเหรียญ20รู้สึกว่าน้องๆมาจากปากใต้เนี่ยก็จะสั่งเหรียญฮะ สั่งเหรียญชนิดราคา10บาทหายากติดอันดับฮะแกก็จะระบุ ปีพ.ศ.มาอย่างละ5เหรียญฮะ ก็คือ มีเหรียญปีสำหรับน้องที่มาจากปากใต้นะก็มีเหรียญปี31นะท่านผู้ชม ไอ้โทษทีฮะเป็นปี41ฮะ41จำนวน ประมาณ5เหรียญฮะ ใครนะใครมีเหรียญปี41ต้องการขายนะฮะหายากติดอันดับที่2 ป.ปลายังคง ซื้อเข้าในราคาเหรียญละ70บาทนะฮะ70บาท ใครที่มีนะฮะ ต้องการขายฮะ ติดต่อมาทางไลน์นะติดต่อ ป.ปลามาทางไลน์สำหรับเหรียญ10บาทหายากติดอันดับที่2นะฮะ ป.ปลายังคงซื้อเข้าเหมือนเดิมคือ70บาทนะฮะ อันนี้มีคนจองแล้วสั่งแล้วนะฮะ1สำหรับน้องปักใต้นะฮะน้องปักใต้ รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ2บาท ปีพ.ศ. 2551ฮะ เนี่ยท่านผู้ชม ที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ อันนี้ก็มีแฟนๆรายการนะมีนักสะสมที่อยากได้ก็โทรมาถามฮะ อย่างที่ ป.ปลาประกาศไปนะว่าซื้อเข้าแล้ว มีเหรียญชนิดใดราคาใด ป.ปลาก็จะประกาศส่งข่าวขายออกให้กับ นักสะสมแฟนๆรายการนะฮะ อันนี้น้องเขา เจ้าแรกนะก็สั่งมาอีก5เหรียญฮะ น้องเขาบอกว่าติดตามช่องของ ป.ปลามาตั้งแต่เป็นช่องที่นำเสนอหลายเดือนก่อนเมื่อต้นประมาณกลางปีก่อนๆถ้าหาก ป.ปลาจำไม่ผิดฮะ ต่อมาที่น้องเขาสั่งมาก็เป็นเหรียญ2บาทฮะ นี่ท่านผู้ชม ป.ปลารับซื้อจริงนะฮะประกาศไปแล้วเนี่ยรับซื้อจริงนะฮะ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็มีไลน์เนี่ยเข้ามาอีกแล้วนะฮะก็คือไลน์ของแฟนๆรายการฮะ มา เดี๋ยวดูก่อนว่า น่าจะสั่งซื้อเหรียญหรือไม่ก็ขายเหรียญฮะ เสียงดังปิ้งปิ้งเนี่ยท่านผู้ชม น้องเขาสั่งมาสามชนิดราคาฮะ อันนี้เป็น เหรียญ2บาทสีขาวฮะเราเรียกกันว่าเหรียญ2บาทสีเงินนั่นเองปีพ.ศ. 2550ฮะ น้องท่านแรกนี่สั่ง เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนประมาณทุ่ม2ทุ่มฮะ ป.ปลาก็จัดให้แล้วนะฮะเดี๋ยว ช่วงสายๆ ป.ปลาก็จะออกไปส่งเหรียญให้กับน้องเขานะฮะ อันนี้น้องทางปากใต้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู น้องทาง จังหวัด น่าจะเป็นจังหวัดทางภาคอีสานนะฮะ ก็ได้สั่งเหรียญ10บาท รู้สึกว่ายังขาดปีพ.ศ. 2542เนี่ยป.ปลาได้จัดไว้แล้วจัดไว้สำหรับลูกค้านะฮะแล้วก็ปีพ.ศ. 2534 ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ปี53ฮะ นี่เลยท่านผู้ชมมีนะฮะมีนักสะสม มี ประชาชนชาวไทยเราเนี่ย ตั้งแต่พ่อหลวงร.9เราเนี่ย สวรรคตนะฮะก็ทำให้เหรียญทุกชนิดราคาของพ่อหลวงร.9เราเนี่ย มีราคาขยับตัวขึ้นมากันแทบจะ ทุกปีทุกชนิดราคาเลยนะฮะ แต่ก็แนะนำให้แฟนๆรายการเนี่ยถ้าท่านใดคิดอยากจะเก็บก็เก็บตามที่ ป.ปลาหรือช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยแนะนำให้เก็บฮะ ป.ปลาเคยเนี่ยทำคลิปนำเสนอแนะนำให้เก็บ ก็คือจะส่วนใหญ่แล้ว ป.ปลาจะจัดเป็นอันดับไว้ให้นะฮะ ก็คือ เราคงจะ แนะนำให้เก็บ เหรียญที่ติดอันดับหายากก่อนนะฮะ จะเป็นการดีที่สุดสำหรับนักสะสมที่ต้องการ เก็บสะสมไว้เก็งกำไรนะฮะ แนะนำให้เก็บ10อันดับหรือ5อันดับหายากที่ ป.ปลาจัดไปนะฮะ เนี่ยน้องๆ อีกท่านหนึ่งสั่งมาฮะ ท่านเดียวก็คือ4ปีพ.ศ.ด้วยกันก็มี ปีพ.ศ. 2500 รู้สึกจะเป็นเดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเริ่มจากอันดับ รู้สึกจะเป็น42นะฮะ ลูกค้าท่านที่2ฮะ42 5เหรียญ แล้วก็34นะฮะมีนักสะสมที่เข้า มาอยากจะได้เหรียญไปสะสมแต่ยังหาไม่เจอท่านผู้ชมยังหาไม่ได้นะฮะ ยังมีอีกหลายท่านฮะนี่แหละเป็นเหตุให้ ป.ปลาต้อง มาทำการซื้อเหรียญที่ยังไม่มีราคาในวงการนักสะสมฮะ แล้วก็มาประกาศขาย ท้ายที่สุดแล้วก็มีฮะยังมีอีกหลายคนหลายท่านเหมือนอย่างที่ ป.ปลาเคยคำนวณไว้ว่า น่าจะมีแฟนๆรายการ มีอีกหลายคนนะที่ยังไม่มีเหรียญ ติดอันดับไว้ในครอบครองนะฮะ ป.ปลาก็เลย มาทำการประกาศเข้า ซื้อเข้าแล้วก็ขายออกครับ นี่ท่านผู้ชม5บาทปี10บาท หายากติดอันดับอีกปีหนึ่งก็คือปีพ.ศ. 2553ฮะ รู้สึกจะเป็นอันดับที่6นะฮะ ปีพ.ศ. 2553 นั้น ป.ปลายังไม่ได้ทำคลิปประกาศ รับซื้อเข้าเลยน่าจะเป็นคลิปต่อไปแต่ เขาอยู่ใน อันดับติดอันดับหายากทั้ง10อันดับ ก็มีแฟนๆรายการถามฮะ ว่าปีนี้มีขายไหม มีแบ่งปันไหม ป.ปลาก็ได้นำเหรียญที่ ป.ปลาเนี่ยเก็บสะสมไว้ทั้ง10อันดับเมื่อหลายปีก่อนฮะ ป.ปลาก็จัดเก็บมาตลอด จนเก็บมาเป็นอัลบั้มท่านผู้ชม ปี53นั้นก็ผลิตมาเนี่ย ถือว่าไม่มากท่านผู้ชมคือเหรียญ10บาท2สีหมุนเวียนเนี่ย ที่ติดอันดับอยู่ท่านผู้ชมก็คือ จะผลิตออกมาค่อนข้างไม่มากเท่าชนิดราคาอื่นๆนะสำหรับเหรียญ10บาทนะฮะ ฉะนั้นก็เลยเป็นเหรียญที่ อาจจะมี ราคาเกินหน้าเหรียญกันเกือบจะ ทุกปีพศในไม่นานนี้นะฮะ แต่ <coughs> ราคานั้นก็ จะมีราคา ซื้อขายที่แตกต่างกันไปนะฮะแตกต่างกันไป แฟนๆรายการต้องเข้าใจนะฮะต้องทำใจนิดนึงนะฮะว่า เหรียญที่ ป.ปลาซื้อเข้ามานี้นั้น ถึง4อันดับแล้วยกตัวอย่างสำหรับเหรียญ10บาทนะฮะ ทั้งที่วงการนักสะสมระดับประเทศไทยแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมาถึงแค่สำหรับเหรียญ10บาทก็มาถึงอันดับที่2เองนะฮะก็คือปี31เนี่ยหายากติดอันดับที่1อันนั้นมีราคา เป็นที่เรียบร้อยไปนานแล้วนะฮะ ที่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการของวงการนักสะสมบางช่อง YouTube เนี่ยก็จะเป็นปี41แต่สำหรับปี42 34 43 53เนี่ยยังนะท่านผู้ชม ยังนะฮะ แต่ ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อไปก็มีบางคนบางท่านก็ถามว่าทำไม จัดอันดับไปแล้วเนี่ย รับซื้อราคาหลักสิบเองละประมาณนั้น ป.ปลาอยากจะแจ้งให้ทราบนะว่า วงการนักสะสมระดับประเทศไทยแล้วเนี่ยเขายังไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะ ก็ถือว่ายังโชคดีของแฟนๆรายการของผู้ติดตามนะว่า ป.ปลานั้นรับซื้อก่อนนะฮะรับซื้อล่วงหน้า เพื่ออยากให้แฟนๆรายการที่ติดตามช่องของ ป.ปลาหรือผู้ที่มีเหรียญครอบครองอยู่เนี่ย ครอบครองไว้เผื่อจะต้องการขายเนี่ยอย่างน้อยๆก็เราก็ได้ราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะฮะเกินหน้าเหรียญแล้ว เนี่ยเป็นของน้องอีกท่านหนึ่งแฟนๆรายการอีกท่านหนึ่งที่สั่งเข้ามา นี่ยัง นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะประมาณ5เหรียญ6เหรียญฮะ ที่แฟนๆผู้ติดตามสั่งมาไว้ฮะอย่างละ5เหรียญก็คือ อันนี้น่าจะเป็น6เหรียญฮะสำหรับเหรียญ50สตางค์อันนี้น่าจะเป็น5เหรียญฮะนี่คือเหรียญ25สตางค์ที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปฮะเป็นปีพ.ศ. 2530 นะฮะ เหรียญนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อไว้ในราคาเหรียญละ50บาทฮะณปัจจุบันวันนี้นะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะตอนนี้ยังคงมีเหลืออยู่นะฮะยังคงมีเหลืออยู่แล้วแนวโน้ม น่าจะเป็นไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ฮะก็จะมีเหรียญเข้ามาถึงอีกนะฮะ ใครที่อยากได้นะฮะ ปีพ.ศ. 2530 ป.ปลาเนี่ยประกาศรับซื้อไปจนถึง5อันดับเลยฮะแต่ว่ายังไม่มีเหรียญจริงมาทำคลิปนะฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก กว่าเหรียญปีพ.ศ. 2530 ฮะ เพราะว่าปีนี้นะฮะผลิตออกมาถึง5ล้านกว่าเลยนะฮะท่านผู้ชมส่วนใหญ่แล้ววงการนักสะสมก็สำหรับเหรียญ25สตางค์เนี่ยเขาก็จะประกาศรับซื้อเหรียญที่ผลิตน้อย ค่อนข้างจะชัดเจนที่สุดนะคือปีพ.ศ. 2542 กับ 44 รองลงมาก็ปี 52 51 เป็นรูปแบบพระเศียรเล็กหมดเลยนะท่านผู้ชม สำหรับเหรียญ25สตางค์ที่มีราคานะฮะปี 42 44 ก็ยังมีไม่กี่ช่อง YouTube ที่ประกาศรับซื้อ แต่ช่อง ป.ปลานั้นรับซื้อแบบเป็นทางการแล้วนะสำหรับเหรียญ25สตางค์ปีพ.ศ. 2530 <coughs> ใครมีฮะ ใครมีแล้วอยากแบ่งปันให้กับ ป.ปลาในราคาซื้อข้าวเหรียญละ50บาทนะฮะก็ติดต่อ ป.ปลามานะฮะ เข้ามาทางไลน์นะฮะ P.PA333 ลองพิมพ์เข้ามานะฮะนั่นคือไลน์ของ ป.ปลานะฮะ อันนี้น้องๆลูกค้าท่านหนึ่งได้สั่งไว้5เหรียญฮะ เขาบอกว่ายังไม่มีเก็บสะสมฮะ ใครที่อยากได้เหรียญสะสมนะฮะ ก็ติดต่อ ป.ปลามาดูนะฮะสำหรับสังเกตดูว่า ป.ปลาทำเหรียญชนิดใดออกไปเนี่ย ก็ลองดูนะฮะ ก็ลองสอบถาม ป.ปลาเข้ามาทางไลน์นะฮะติดต่อเข้ามาทางไลน์ บางครั้งก็อาจจะเหลืออยู่ บางครั้งก็อาจจะหมดไปเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะนี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534ฮะ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 หายากติดอันดับที่ 2 ของเหรียญ50 สตางค์ฮะ ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้าฮะ ราคาซื้อเข้าก็คือเหรียญละ 50-60 บาท ป.ปลา ซื้อเข้ามา รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่กี่เหรียญเองนะฮะสำหรับ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534 ใครที่มีเก็บไว้เยอะๆแล้วอยากจะแบ่งปันให้กับป.ปลานะฮะ ก็ติดต่อป.ปลาฮะ P.PA333 วันนี้ เรามารีวิวของ ที่จะ ขายออกในวันพรุ่งนี้เช้าให้กับแฟนๆรายการ ได้ดู ได้เห็นกันว่าป.ปลานั้น ซื้อจริงขายจริงฮะสำหรับเหรียญที่ป.ปลานี้ประกาศรับซื้อไป คือที่จริงแล้วป.ปลามีความตั้งใจนะที่จะประกาศรับซื้อ เหรียญที่ ผลิตออกมา ค่อนข้าง จะหาพบเจอกันได้ง่ายในระบบหมุนเวียนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตถอด กล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันใกล้ๆนะฮะเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป แล้วก็ ประกาศขายออกฮะ เป็นช่องที่ ซื้อเข้าแล้วขายออกซื้อมาแล้วขายไป หลายคนสงสัยฮะนี่ท่านผู้ชมนิดหนึ่งฮะเป็นเหรียญ25 สตางค์ที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ25 สตางค์ที่ไม่ผ่านใช้ที่ป.ปลาเนี่ย ประกาศรับซื้อไปแล้วก็มีแฟนรายการเนี่ย ส่งเข้ามานี่ฮะ อันนี้ก็ไม่ผ่านใช้จริงๆฮะ ป.ปลาได้ตรวจสอบแล้วนะฮะ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะฮะเพราะอันนี้ใส่ เมาส์มาเลยนะฮะ เดี๋ยวป.ปลาใครอยากได้นะฮะสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ ยังมีอยู่ประมาณ 4-5 เหรียญฮะ 4-5 เหรียญส่วนหนึ่งป.ปลาก็จะเก็บไว้ ส่วนหนึ่งป.ปลาก็จะทำการขายออกใครอยากได้นะฮะ25 สตางค์แบบ ผ่านใช้ หรือ UNC นะฮะ คือเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ใครอยากได้นะฮะก็ลองมาตรวจ โทรมาถาม ไลน์มาถามได้นะฮะเรื่องราคาเรามาตกลงมาพูดคุยกันนะฮะนี่เป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 สภาพใหม่ไม่ผ่านใช้นะฮะ แต่แนะนำท่านผู้ชมนะฮะอย่าไปล้างเหรียญอย่าไปเช็ดเหรียญนะฮะ ผ่านใช้เนี่ย เขาจะดูออก ก็ง่ายเหมือนกันนะฮะสำหรับเหรียญที่ใครคิดอยากจะเช็ดจะถูแล้วให้เป็นเหรียญUNC เนี่ยจะเป็นไปยากนะฮะเพราะน้ำเงาที่จับอยู่กับเหรียญเนี่ย เขาก็ จะจางหายไป แล้วก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มีราคานะบางครั้งนักสะสมที่ประกาศรับซื้อเนี่ยเขาก็อาจจะดูออก ฉะนั้นแนะนำอย่าไปถูอย่าไปขัดไปล้างท่านผู้ชมจะทำให้เหรียญนั้น ราคาตกนะฮะราคาตก ใครอยากได้นะฮะ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 ไม่ผ่านใช้ ติดต่อเข้ามานะฮะติดต่อเข้ามา คลิปนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพา แฟนๆรายการมาชมเหรียญที่มีลูกค้าสั่งเข้ามาของวันพรุ่งนี้เช้านะฮะที่ ป.ปลาจะไปจัดส่ง ก็คือเป็นเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้า แล้วก็มีท่านผู้ชม ที่ดูคลิปทางช่องของ ป.ปลาเนี่ย โทรมาจอง เพื่อแบ่งปันเหรียญจาก ป.ปลาไปฉะนั้นใครที่อยากได้เหรียญนะฮะ ก็ลองเข้ามา พูดคุยกันทางไลน์ของ ป.ปลานะฮะ แนะนำให้เข้ามาทางไลน์นะท่านผู้ชม เกรงว่าโทรเข้ามาเนี่ย ป.ปลาจะไม่มีเวลานะฮะเพราะว่าคุยโทรศัพท์ครั้งหนึ่งท่านหนึ่งเนี่ย ใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยฮะบางทีการรับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์เนี่ยต้องสดเลยนะฮะแต่สำหรับไลน์เนี่ยบางครั้ง ป.ปลาก็จะไปดูภายหลังได้นะฮะแล้วก็ตอบกลับภายหลังฉะนั้น ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอนานนะฮะ แนะนำให้เข้ามาทางไลน์นะฮะ ทางไลน์ จบแล้วนะคลิปนี้สำหรับ การรีวิวเหรียญที่ แฟนๆรายการเนี่ย นักสะสมนะฮะสั่งเข้ามายังมีอีกมากมายหลายชนิดราคาต้องรอ ป.ปลาทำคลิปก่อนนะเพราะว่า บางครั้งมีแฟนๆรายการที่ส่งแบงค์ส่งเหรียญเข้ามานะฮะ ถามว่ารับซื้อหรือยังให้ประเมินราคาให้ ป.ปลาก็จะให้เหตุผลรายละเอียดไปว่า ขอทำคลิปก่อนฮะเพราะช่องของ ป.ปลานั้น อยากจะเผยแพร่ ก็คือไม่รับซื้อ แบงค์หรือเหรียญที่ยังไม่ออกคลิปนะฮะ เพราะต้องการให้แฟนๆรายการที่ติดตามช่องของ ป.ปลาไว้ หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ย ได้รู้ได้เห็นพร้อมๆกันนะฮะจะไม่รับซื้อท่านใดท่านหนึ่งแล้ว อยากจะให้นักสะสมผู้ที่ต้องการขายแบงค์และเหรียญเนี่ยเข้าใจนิดนึงนะฮะรอชมคลิป แต่ก็ถาม ป.ปลาได้นะฮะถามได้ว่าซื้อหรือยัง ซื้อหรือยังขายหรือยังมีหรือยังหมดหรือยังให้ถาม ป.ปลาได้นะฮะ แล้ว ป.ปลาก็จะให้เหตุผลให้รายละเอียดไป ครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์ กล้องไม่โฟกัสนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์นะฮะ หรือจะเป็น เหรียญ50 สตางค์ ปีพ.ศ. 2534 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 ที่มีอยู่นะฮะ ใครที่มีแล้วอยากขายนะฮะติดต่อป.ปลานะฮะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นเหรียญ2 บาทสีทองปีพ.ศ. 2551 นะฮะใครมีแล้วอยากขาย2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 จนมาถึงเหรียญ10 บาท2สีฮะ อันนี้หลายปีพ.ศ. เลยทีเดียว ป.ปลาเองก็ยังเกรงๆหวั่นๆเหมือนกันนะว่าซื้อเข้ามาหลายๆอันดับหลายพ.ศ.เนี่ย จะดองเหรียญอยู่หรือเปล่าจะดองทุนอยู่หรือเปล่าฮะแต่ก็มีแฟนๆรายการที่เข้ามาติดตามช่องของ ป.ปลาเนี่ยนะฮะ ยังมีคนที่อยากได้อยู่ยังมีคนที่ยังหาสะสมได้ไม่ครบเพราะว่า อันดับที่หลายๆช่องทาง YouTube หรือช่อง ป.ปลาประกาศ แนะนำให้เก็บก็คือมีถึง10อันดับ9อันดับท่านผู้ชม ก็มีหลายๆคนหลายๆท่านฮะนักสะสมที่ยังหาได้ไม่ครบ ก็ โทรมาสั่งจอง เราจะช่วยกันกระตุ้นเหรียญที่อยู่อันดับต้นๆอันดับล่างๆนะท่านผู้ชม กระตุ้นอันดับล่างๆขึ้นมา ให้มีชื่อเสียงให้มีการซื้อขายหมุนเวียน ในวงการนักสะสม นี่คือ ความคิดของ ป.ปลานะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคฮะสำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งนะฮะ ดีกว่าที่จะไม่มีช่อง YouTube ช่องใดมา ประกาศช่วยกันกระตุ้นเหรียญที่ติดอันดับล่างๆขึ้นมาให้มีราคาฮะ วงการนักสะสมเล็กๆจะได้ไม่เงียบเหงาท่านผู้ชม โอเคนะจบนะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีเหรียญแล้วอยากขายนะฮะติดต่อ ป.ปลาทาง ไลน์ P.PA333 หรือใครที่ต้องการอยากจะขายรับซื้อเหรียญต่อจาก ป.ปลานะฮะ ก็ P.PA333 นะฮะเข้ามาพูดคุยเข้ามาตกลงราคาประเมินราคากันนะฮะ คลิปนี้หมดเวลาเวลาหมด คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ